สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พนักงานดังบริษัทแห่งหนึ่งที่นิคมเวลโกรว์ จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนเพจข่าวสารชลบุรีระยอง ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพนักงานดังบริษัทแห่งหนึ่งที่นิคมเวลโกรว์จังหวัดฉะเชิงเทรารวมตัวเพื่อเรียกร้องต่อรองกับนายจ้าง ต่อมาเพจข่าวสารชลบุรีระยองได้รายงานความคืบหน้าล่าสุด พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่นิคมเวลโกรว์จังหวัดฉะเชิงเทราลุกฮือรวมตัวเรียกร้องต่อนายจ้างหลังนายจ้างมีการประกาศผลประกอบการของปี 2564 ว่าทางบริษัทขาดทุนจึงทำให้พนักงานลุกฮือขึ้นเรียกร้องสวัสดิการที่ควรจะได้รับดังกล่าว อย่างไรก็ดีขอให้ตกลงร่วมกันได้ทั้งสองฝ่ายครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ